ก็หลังจากได้เอามาแขวนทดลองนะครับ เดี๋ยวอะไรในเนี้ย เดี๋ยวผมขอถอดไปทดลองข้างนอกทีละชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเอาไปทดลอง test เสียงเลยนะ สายไฟน่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ พอ พอเอามาเสียบเข้าตรงนี้ที่ FC ต่อไว้นะครับ แล้วก็มาโหลดนะครับ โหลดเหลือน่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าใครจะประกอบ TR เยอะๆอย่างนี้นะ ไม่ ไม่แนะนำให้เอาสายเล็กอย่างนี้นะ เพราะไฟมันจะไปเลี้ยงขาเนี่ยมันมันจะไม่พอนะครับ อย่างนี้น่าจะเป็นเบอร์เบอร์สองนะครับ แล้วเบอร์ สองจุดห้า นะครับ เพราะ TR เยอะ อย่างสายไฟได้อย่างเงี้ย ได้ประมาณสักสักสี่คู่พอพอไหวอยู่นะครับเขาเขาเอากระดาษลังนะครับรองไม่ให้ขามันไปโดนกับซิงค์นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งมาลองไว้นะ เพราะว่าจะเอาตัวนี้มัดติดกับตัวนี้นะครับ ให้ให้เหมือนกับที่เจาะน็อตใส่อะ นี่นะครับ ถ้าเกิดใครจะทำอย่างนี้ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ไม่ไม่ผิดกติกานะครับทำได้เหมือนกัน เนี่ยอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราหาทางออกไม่ได้แล้วก็อย่างนี้ก็เหมือนกันก็แน่นหนาครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ใช้ได้นี่นะครับ นี่นี่รอยเจียแผ่นอะไรออกนะ นี่ครับ FC ป้องกันดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะลองนะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกด้วยนะจะถ้าไม่ลองนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาโดนกับตัวนี้เนี่ย ทำไมไม่ใส่แผ่นขนานครับ จะได้สวยๆคือ ตรงนี้เขาคำนวณเอานะครับ แล้วก็เจาะรูลงไปเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเราลองมาวัดกับขา กับขา TR นะ เห็นไหมมันจะไม่เท่ากันสักสักสักตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเจาะทำให้อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ดูคร่าวๆค่อยมาบัดกรีออกแล้วก็
Okay.
เช็คกันทีหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คไอ้ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่ผมบัดกรีเอาตะกั่วออกแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ ลองเอาหางปลาเสียบได้ ดูจากตัวนี้แล้วนะครับ อ่า จากที่ผมดูด้วยตาเปล่านะ น่าจะสมบูรณ์นะตัวนี้นะ ผมแอบวัดไปหน่อยแล้ว น่าจะสมบูรณ์ แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้จากที่ผมดูนะ แล้วผมก็แอบวัดไปแล้ว อ่า อย่างตัวนี้นะครับ ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ น่าจะ สี่สิบเจ็ดนะครับ โอห์มสองวัตต์ เนี่ยนะนั้นสี่สิบเจ็ดไหม อ่า สี่ สี่เก้า อ่า ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย นี่นะ ตัวนี้ผมแอบวัดแล้ว ตัวนี้มันดี อ่า ไม่ต้องวัดแล้ว ตัวนี้ผมเช็คไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้มาลองสังเกตดูอ่ะ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้น่ารู้สึกจะเป็นที่เขาเขียนไว้ข้างล่างนะ รู้สึกจะเป็น หนึ่งร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ยเขาเขาไม่มีหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวัดเอาตัวนี้วัดก่อนนะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นหนึ่งร้อยโอห์มนะครับ อ่าหนึ่งร้อยนะครับในคาดเคลื่อนเนี่ยเป็นร้อยหนึ่งนะเนี่ยข้างนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็สองตัวในนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ด้วยนะสองตัว มาสังเกตดูนะ ตัวนี้จะถูก ขนานกันสองตัวนะ น่าจะเป็นครึ่งวัตต์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งทับสองนะครึ่งวัตต์เดี๋ยวผมวัดดูนะ ขนานแล้วได้ร้อยหรือเปล่าน่า อ่าได้เก้าสิบเอ็ดนะครับนิดหนึ่งไม่เป็นไร ส่วนข้างนี้ ขนานแล้ว อ่าเก้าสิบไม่เป็นไรครับนิดหน่อย แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็ อันนี้ก็หายไปเยอะอยู่แต่ก็ถือว่ายังยังยังอยู่ในเกณฑ์นะครับแปดสิบเก้า เก้าสิบหายไปสิบ แต่ตัวนี้นะครับที่ผมแอบวัดไว้นะ อ่าตัวนี้ไม่อยู่ห้าสิบแสดงว่าอีกหนึ่งตัวขาดแล้วนะครับ เป็นครึ่งวัตต์นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาใส่ให้นะ เพราะว่าผมไม่มีไม่มีหนึ่งวัตต์นะ เนี่ยถ้าถ้าตัวขนาดนี้มันจะเป็นหนึ่งวัตต์ไง อย่างเงี้ยครึ่งผมก็มีแต่แต่ตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองก่อนว่าว่าเสียงมันจะเพี้ยนไหมถ้าเกิดว่าอ่า ตัวนี้มันเป็นยังไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะลองก่อนโอเคครับ เดี๋ยวผมมาเช็คตัวนี้ก่อนเลยเพราะตัวนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเร็วๆนะมันศูนย์ยี่สิบสี่นะครับ บิดแล้วก็ได้อ่าสามสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวลองก่อน มีมาร้อยบอร์ดผมก็จะลองให้ดูร้อยบอร์ดนั่นแหละครับเพราะว่า F เอฟ ซี ส่วนใหญ่เข้ามาใหม่ ไม่ได้เข้าไปดูของเก่าเลยนะครับเดี๋ยวนี้ให้ เอฟ ซี ใหม่ดูไปตลอดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะใช้สัญลักษณ์ของสีดำเนี่ยเป็น V ลบนะ เป็น V ลบเสียบเข้าลบ แล้วก็สีแถบอ่าเหลือง เหลืองเขียว ผมใช้เป็นกาวนะก็เสียบเข้า จี เอ็น ดี นะครับ เดี๋ยวจะไปเร็วๆนะครับ อ่าสีแดงเป็น V บวก นี่นะไฟเข้าสามเส้นนะครับ แล้วก็ ส่วนลำโพงผมใช้หกนิ้วเหมือนเดิมนะ ลำโพงอ่าฝั่งบวกฝั่งบวกก็มาเข้ามามาออกเอาเนี่ยครับเอาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วก็เสียบเข้าเอา อ่า แล้วก็ ฝั่งกาวนะครับ ฝั่งกาว ฝั่งกาวมันต้องมาเข้ากับกาวนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคว้านสายไว้ตรงกลางอยู่เดี๋ยวผมดึงเอาเข้ากับตรงนี้เลยนะ กาวของลำโพงนะ ก็มันจะกลายเป็นลบก็เอามาเข้านี่เลยกลางทางเลย ส่วนสัญญาณขาเข้า ใช้โทรศัพท์เหมือนเดิม เนี่ยครับอินพุตครับเราต่อเป็นโมโนครับอ่าบวกลบหนีบได้หมดครับ อ่าเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดนะ เล็งเสียง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนค่าอ่า ร้อยโอห์มนะครับ เดี๋ยวลองใส่นี้ดูที่ว่าเสียงจะเพี้ยนไหมเดี๋ยวนะ ก็ย้ายมาบอร์ดนี้แล้วนะ นี่นะ อ่า บอร์ดที่ใส่สองตัวคู่นะเนี่ยสี่สี่สี่อันนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะ เดี๋ยวลองดู นะ เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเพลง เสียงก็ไม่เพี้ยนนะครับ อ่า แปลกดีนะครับ ค่า R ตรงนี้ค่าถูกเปลี่ยนไปเสียงก็ไม่เพี้ยนนะ ใช้ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้มันค่ามันเท่ากันนะครับ ให้เป็นสเปคของเขานะ นี่นะครับ ผมแกะมาจากช่องนี้แล้วสองตัวนะ อ่า ตัวอื่นเขาจะได้กันที่ อ่าเก้าสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยตอนตอนที่วัดกันตอนแรกนะครับ เนี่ยเนี่ย ที่ที่เขาขนานกันมาเนี่ย ค่าโอห์มมาลดนะ เนี่ยเหลือห้าสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเอาครึ่งวัตต์มาทำเป็นหนึ่งวัตต์นะ มันต้องขนานกัน แต่ว่าเรามาวัดตัวเดียวเงี้ย จริงมันไม่มีอะไรเสียนะ เนี่ย มันเป็นหนึ่งร้อยนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยเอามาขนานกันลดลงเหลือห้าสิบนะครับ ผมต้องเอาอ่าสองร้อยนะ ผมต้องเอาสองร้อย นี่นะสองร้อย อ่าร้อยเก้าสิบกว่า ผมต้องเอาสองร้อยนะ พอดีมีสองร้อยพอดี เดี๋ยวเอาสองร้อย สองร้อยมาขนานสองร้อยนะทำทำเป็นหนึ่งวัตต์นะ มันครึ่งวัตต์ไง มันจะได้ทน ทนไฟได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นอีกเท่าตัวนะ นี่นะ อันนี้สองร้อยนะ นี่นะ อ่าสองร้อยพอขนานปุ๊บ อ่าเหลือหนึ่งร้อยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เหลือหนึ่งร้อยแล้วเอาใส่เข้าไปในนี้นะ หลังจากที่ผมได้เอากล่องมาทดลองใส่นะครับ พอดี FC เขาสั่งกล่องมาจากทางร้านนะ พอดีมาถึงละ อันนี้ผมยังไม่ได้ถอด TR ออกนะ เดี๋ยวผมเอาลงมาวางดูก่อน แต่ว่าผมวัด TR ดูหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ ไม่มีเสียนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่รู้ว่าขาจะสั้นไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะใส่จะใส่กับแผ่นขนาดนี้ได้หรือเปล่า ยังไม่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้เอาลองมาวางดูแล้วนะ กล่องลึก อ่าสิบสิบหกนะสิบหก กล่องเลิกสิบหกนิ้วนะครับ ของของเก่ามันจะสิบเจ็ดนะของของเก่าแท่นเนี้ยเนี่ยเนี่ยแท่นอ่า ตัวยูโรเทคอะที่ผมวัดดูอะมันจะสิบเจ็ด แต่ว่าอันนี้จะเบียดนิดนึงเนี่ยผมลองเอา ผมลองเอาไฟหน้าแท่นมาใส่อันนี้ยังไม่ได้แปะนะเนี่ยลองมาใส่ต้องต้องดึงมาให้ชิดตรงนี้เลยเดี๋ยวตอนส่งกลับมันจะกระแทกตรงนี้หักแน่นอนเลยเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ทำฐานนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีปัญหาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผมจะย้ายเกือกม้าไปไว้ข้างในนะ ส่วนตัวนี้ก็จะชิดอย่างนี้เลยเพราะว่าอ่าด้านหลังตรงนี้ฟิวเนี่ยชิดกันไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเบียดลองทำดูได้ ผมได้ ถอด TR นะ ถอด TR หมดโดนหนึ่งละ อันนี้ FC เขาไม่ได้ใส่แผ่นขนานมาไง แรกเนี่ยเขาแปะ แปะมากันอะไรนะ กันขา TR กันขา TR มันลงไปช็อตกับ zinc เนี่ยครับนี่เขาแปะมา แล้วก็รู รูที่ FC เจาะมาแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะทำไมเขาใส่แผ่นขนานไม่ได้ คือที่ผมเข้าไปดูแคตตาล็อกของแอมรุ่นนี้นะ ปยูโรเทคอะไรนะอะไรหกร้อยจำไม่ได้ละ อ่านี่นะครับพอเวลาเราเอาแผ่นขนานเนี่ยไปเทียบนะกับ TR นะครับ อันนี้มัน ท่อเนี่ยมันยาวอ่าสิบสองนิ้วนะแต่ว่า TR ตามสเปคอะที่ผมเข้าไปดูในแคตตาล็อกอะมันใส่มาแค่เก้า เก้าคู่ก็จะประมาณนี้ นะครับเก้าคู่ไอ้ที่เหลือนี่มันจะเป็น TR ของได นะครับอันนี้เขาคงเจาะใหม่นะครับนี่ครับ เจาะปุ๊บเนี่ยนะ หัวน็อตอ่ะมันจะต้องตรงกับอ่าไอ้นี่นะเพราะว่าขามันจะลงมานี่พอดีเห็นไหมตัวนี้ตรงกับตัวนี้ตัวนี้ไม่ตรงนะครับตัวนี้ไม่ตรงตัวนี้ไม่ตรงนะครับนี้ไม่ตรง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 หมดเลยนะครับเขาก็เลยใส่แผ่นขนานไม่ได้ อ่า มันก็จะมีปัญหาตรงนี้ ทีนี้ รอยที่เขาเจาะมานะครับเขาเขาเจาะมา เดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งรูของเดิมนะ นี่นะ ซิงอ่า ศูนย์ห้าแปด เอ เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าเป็นรูที่มาตรฐานอะเห็นไหมครับ มันจะหนึ่งนิ้วพอดีนะ นี่นะ รูละนิ้ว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 พอดี อันนี้หกนิ้วก็จะมาอยู่ที่หกคู่พอดี ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมาหานะว่าว่ารูไหนมัน มันได้จังหวะหนึ่งนิ้วพอดีครับแต่ว่าผมจะคำนวณจากรูเก่านะว่ารูเก่าก็ใส่มาเก้าคู่แต่ถ้าเกิดว่าเกลียวเกลียวมันหวานเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ก็หลังจากที่ได้หาดูรูนะครับก็จะอยู่มันตรงกลางนะ นี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่ เจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่สิบคู่นะเดี๋ยวตรงนี้ไม่ตรงเดี๋ยวเราเจาะใส่นะข้างนี้ก็เหมือนกัน ครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าไหนเกลียวหวานเนี่ยเดี๋ยวเท่ากับเจาะเพิ่มแค่สามรูเอง โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะเลยครับ ผมเวลาผมเจาะนะครับปกติผมจะจะใช้ดอกอ่า ดอกใหญ่เจาะนี่นะครับแล้วก็เอา เอาน็อต เอ็ม สาม ขันเข้าไปเลยนะ มันจะตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะสองมิลครึ่งแต่ไม่รู้มิลครึ่งเท่าไหร่ สองจุดเจ็ด นะครับนี่นะครับ สองจุดเจ็ด มิลนะปกติผมเอาตัวนี้ขันแล้วก็เอา น็อต เอ็ม สาม ปั่นเข้าไปแต่ว่าเกลียวมันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ก็อยู่นะครับ แต่ก็ถ้าขันแรงๆก็อาจจะมีรูดได้แต่ถ้าอ่าเราจะเอา น็อตอ่าตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ็ม สาม อ่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็น สองจุดสี่ มิลนะ สองจุดสี่ มิล ไอไอไอ สองจุดเจ็ด มิลเนี่ยผมลองทำดูแล้วครับ มันไม่ได้ครับเกลียวมันเหลือน้อยมากครับต่อให้เอาตัวนี้ไปปั่นเกลียวมันจะเหลือน้อยนะเดี๋ยวเราเอา สองจุดสี่ มิลเนี่ยเจาะเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาปั่นโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเจาะแป๊บนึงนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองตาบเกลียวนะครับเอาสว่านดอก สองจุดสี่ มิลมาเจาะนะแล้วก็เอา อ่าตัวตาบเกลียวของ เอ็ม สาม มาตาบนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะ อ่าอันนี้ผมผมใช้น้ำมันเครื่องเอาเลยนะครับนี่ครับผมเอา เอาจุ่มไปแล้วก็ปั่นเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าใช้ได้ไหมครับ น็อต เอ็ม สาม ใส่ อ่าสเปคเขาเลยนะครับ ใช้สว่าน เดี๋ยวนะพอดีผมเอาสว่านไปเก็บแล้วใช้สว่านอ่า ดอก สองจุดสี่ มิลนะครับเจาะแล้วก็เอา ตาบเกลียว เอ็ม สาม มาตาบนะครับนี่นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ ครับอย่างนี้นะครับผมก็จุ่มน้ำมันนะครับ จุ่มน้ำมันเครื่องเลยนะครับผมแล้วก็ปั่นเข้าไปเลย ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตาบเกลียวสิบคู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบนี่ แบบมันอยู่ตรงตรงกลางซิงค์พอดีนะครับตรงนี้นะครับมันจะเหลือหัวท้าย ถ้าผมไปเอาแผ่นสิบคู่มาใส่อ่ะนี่นะครับที่ที่ออกแบบไว้นะ อันนี้ขึ้นขานี้นะอันนี้ขาสิบพอดีนะสิบคู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเหลือเศษนะครับ เหลือเศษนี้มันขี้เหร่มันจะไม่สวย อันนี้ผมจะขอเอาเป็นของสิบสองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนะครับแล้วก็เราก็เอามาใส่ เห็นไหมครับ อ่าตรงหัวก็จะเป็นคู่นี้นะคู่นี้มันก็จะเหลือเศษตรงนี้นะ เศษอย่างนี้นิดนึงส่วนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขอตัดเป็นสิบเอ็ดคู่นะ จะตัดออกคู่หนึ่งเพื่อว่าให้ ให้ท้ายอ่ะมันจะเหลือแค่นี้นะครับมันจะได้สวยนะครับก็จะเหลือไว้คู่หนึ่ง อ่าสามารถเอาไปใส่เป็นสิบเอ็ดคู่ได้ ถ้าถ้าเกิดเราไปเอาอย่างนี้นะแล้วพัดลม พัดลมมันมันอยู่ท้ายเงี้ย นะครับตรงนี้มันก็จะรั่วไปครับแต่ถ้าเราเอาเอาซิงค์ตรงนี้ นี่มาประกบเอาให้ใกล้ที่สุดอ่ะมันก็จะเป็นรูลมไปในตัวนะครับ นะครับหลังจากไปตัดมานะ ก็เอาเลื่อยตัดเหล็กนั่นนะครับตัดออกหนึ่งคู่นะ จะประมาณนี้ เราจะใส่ลักษณะนี้เพราะว่า เขาจะหงาย หงายตัวตัวนี้ขึ้นข้างบนนะครับ นี่นะครับ หงายตัวขึ้นข้างบน ขา ขา B เขาจะอยู่ข้างซ้ายนะนี่นะครับ มันจะมาเข้ากับตรงนี้พอดีนะ นี้พอดีนะคือเราเราต้องใส่ลงไปจากข้างบนนะครับ นี่นะ อาร์ บี เอ อันนี้สิบโอห์มนะผมผมใช้ตรงตามนี้เลยนะบางรุ่นเขาจะหงายตรงนี้ขึ้นแล้วก็ไว้อ่าบางข้างบนนะครับแต่รุ่นนี้ต้องเอาอย่างนี้นะครับเพราะว่าแผ่นรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับ ต้องต้องดูด้วยนะครับอย่าอย่าไปหงายขึ้นนะถ้าหงายขึ้นปุ๊บเนี่ยขาตำแหน่งขามันจะผิดนะครับ เนี่ยส่วน B ครั้งนี้ครับจะกลายเป็น E เลยนะครับนี่ครับขา B นะถ้าถ้าเราเอา สังเกตรูนะตรงนี้มาหารูนี้นะจะเป็นจะเป็น B อาจจะเป็น E แล้วนะครับเนี่ยมันจะกลับกันแล้วนะต้องดูด้วยนะครับนี่เราต้องใส่ให้ตรงอย่างนี้นะ นี่นะ ที อาร์ เก่านะคือรูที่มันตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คืออ่าบางรูมันรูมันหวานก็ขยับรูมาใหม่นะครับก็เลยไม่ไม่ตรงทุกตัวครับ บางรูก็รูมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ขยับมาให้ ให้มันได้ตำแหน่งนะเพราะว่ามันเป็นซิงค์ที่เขาเจาะมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ตัดขานะอันนี้แล้วก็ตัดขา นี่ครับ